ครับก็1 เดือนหลังจากเสริมหน้าอกนะครับก็คุณไมค์เหมือนทำธุรกิจส่วนตัว ปกติจะแต่งตัวสไตล์ยังไงบ้างครับ
ปกติชอบแต่งตัวสายเดี่ยวค่ะแล้วก็คอค่อนข้างลึกหน่อยทีเนี้ยเราจะมีปัญหาเรื่องที่พอเราใส่สายเดี่ยวหรือว่าคอลึกอะค่ะมันจะใส่เสื้อในไม่ได้
อ่า อืม
หน้าอกก็เลยไม่เป็นทรงค่ะ
คือจะใส่เป็นฟองน้ำหรือว่าบาปีกนกดันทรงมันก็บางครั้งก็ไม่สะดวกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะใส่เสื้อตัวเล็กโดยที่แบบแค่ปิดจุกแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่อยากได้ไซส์ใหญ่ไงคือเหมือนวันที่มาปรึกษากันเดือนที่แล้วก่อนทำเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากได้คัพซี คือไซส์ปกติที่คนทำ มากที่สุดเนี่ยจะเป็นรุ่น Demi เนาะของ Motiva เนี่ยก็คือรุ่นที่มันไม่ได้พุ่งมากแล้วนะครับหมอก็วัดตามขนาดตัวเนี่ยได้ประมาณ265กับ245ก็ถือว่ามันก็เป็นมาตรฐานแหละแต่ว่าของคุณไมค์บอกว่าเล็กกว่านั้นหน่อยเพราะว่าตอนลองแล้วยังรู้สึกว่าใหญ่ไปคือหลายๆคนเนี่ยไปลองมาแล้วแบบหมอหลายคนก็จะบอกโอ้ยก็250แล้วนะมันก็ไม่ใหญ่แล้วแต่หลายๆคนเขาก็ยังคิดว่ามันก็ยังไม่ใช่
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับก็อยากจะได้คัพ B ถึง C เลยถูกไหมคือเวลาตัวลองของที่
ใช่
Dreamclinicth เนี่ยมันจะเห็นภาพชัดมากชัดมากเพราะว่าเราลองใส่ให้แบบทีละ20 ซีซี ไล่มาตั้งแต่100นิดๆจนแบบ200 300เลยนะครับซึ่ง
ค่ะ
คัพ B ถึง C เนี่ยแบบเป็นที่นิยมเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เหมือนมันใช้ชีวิตง่ายมันเหมือนแต่งตัวชุดแฟชั่นชุดตัวเล็กได้ง่ายไม่ได้ดูโป๊จนเกินไปเนาะการออกกำลังหรือว่าใช้แรงอะไรพวกนี้มันก็จะสะดวกเพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่เทอะทะครับ
ใช่ ง่ายขึ้น ค่ะ
ก็คัพ B ถึง C เนี่ย หลายๆคนใส่รุ่น Demi ได้แต่ว่าอันเนี้ยพิเศษเลยคือรุ่นมินิเลย <laughs> เป็นซิลิโคนแบบ pre-order เลยเนาะก็เฉพาะที่ Dreamclinicth นั่นแหละที่เป็น Motiva Partner แล้วเราก็มี ไซส์ที่เป็นมินิคือมินิมันจะแบนนิดนึงแล้วก็ไซส์มันจะเล็กลงมาแต่ข้อดีก็คือว่าไซส์เล็กถ้าไม่แบนเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าพอไซส์เล็กฐานมันจะแคบลงตรงกลางมันจะห่างโดยเฉพาะคนที่เป็นอกไก่กระดูกหน้าอกที่ยื่นไปตรงกลางเนี่ยจำเป็นต้องใส่ซิลิโคนที่กว้างเป็นพิเศษถ้าเราอยากใส่ไซส์เล็กมันต้องเป็นซิลิโคนที่ไซส์เล็กแต่แบนก็เป็นรุ่นมินินะครับก็เป็นไซส์มินิ220 กับ 205 ซีซี
ค่ะ
ซึ่ง ก็ได้ตรงกับที่เราลองเลยใช่ไหมครับตัวลองวันนั้นเลยก็
ก็ ค่อนข้างตรงเลยค่ะแบบว่าเหมือนเป๊ะเลยเวลาใส่เสื้อผ้าวันที่ลองค่ะมีใส่เสื้อผ้าของตัวเองด้วยก็คือ ตอนนี้ใส่ตัวนั้นก็ได้แบบเดิมเลยค่อนข้างตรงค่ะ
ครับก็เราจะมีตัวรองมันจะเป็นแบบแผ่นรองเป็นใบไม้ดีกว่าเอาซิลิโคนมายัดซึ่งพวกนั้นจะมองไม่เห็นว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงมันจะดูใหญ่เกินจริงมันจะดูโป๊ะมันดูเป็นบล็อก ส่วนเทคนิคก็เป็นการส่องกล้องเนาะแล้วก็ทำ subfascial มันก็สามารถที่จะทำให้นมมันเข้ามาชิดกันได้แล้วก็มีการล็อกตำแหน่งให้ซิลิโคนมีการเคลื่อนนะครับเทคนิคของหมอก็จะพยายามให้เป็นธรรมชาติที่สุดดู แบบมีความเป็น slope แล้วก็ไม่เป็นบล็อกไม่เป็นขอบเนาะเพราะหลายๆคนบอกว่าทำเล็กยังไงก็ไม่เป็นขอบไม่จริงครับหลายๆที่คือทำเล็กก็ยังเป็นบล็อกเป็นก้อนกระจุกกระจุกเพราะว่าเขาไม่ยืดเนื้อเขาไม่มีการส่องกล้องแต่ว่าที่ Dreamclinicth ก็เน้นเรื่องของว่าทำเราต้องทำให้ดีไปเลยทำต้องส่องกล้องจัดทรงต้องยืดเนื้อต้องใช้ซิลิโคนที่ดีที่สุดถึงแม้ว่าเราจะรอเนาะอันนี้ก็รอ pre-order อยู่สักหลายเดือนอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รุ่นซิลิโคนรุ่นมินินี่ต้องเป็นสั่งกับทางโรงงานโดยเฉพาะเลยนะครับ220กับ205ไม่เท่ากันด้วยเป็นเรื่องปกติที่คนไข้สองข้างไม่เท่ากันกระดูกอกไก่นี่ยิ่งจะไม่ค่อยเท่ากันซ้ายกับขวาแต่ว่าสุดท้ายเท่ากันใช่ไหมครับ
เท่ากันเลยค่ะแยกไม่ออกเลย
กลับมา ซ้ายขวาเท่ากันเพราะว่านมที่ไม่เท่ากันมันจะเกิดปัญหาเวลาใส่บราแล้วข้างหนึ่งมันจะแบบอ้าวเหลือข้างจะเจอบ่อยครับคนเราคือกระดูกคน 50% เนี่ยใส่คนละไซส์กันเป็นเรื่องปกติของที่ Dreamclinicth นะใส่คนละไซส์แต่ว่าสุดท้ายจะกลับมาเท่ากันเพราะถ้าหมอวัดไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้กลายเป็นว่าข้างหนึ่งมันใส่แล้วมันเหลือใส่บราแล้วมันอ้าวมีอย่างยัดได้อีกข้างหนึ่งมันหลวมข้างหนึ่งมันแน่นอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ชีวิตได้ไม่ได้ 100% เพราะแต่ว่าที่นี่ก็จะเน้นว่าต้องทำให้เท่ากันทำทั้งทีแล้วต้องทำให้มันดีที่สุด เนาะก็เราก็ยอมที่จะรอ สั่ง pre-order เพื่อให้มันดีที่สุดเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์เป็นยังไงครับกับ feedback 1เดือนที่ผ่านมานี่เราเข้าที่แล้วแบบทรงสวย แผลสวยหรือว่าอะไรประทับใจอะไรยังไงบ้าง
เรื่องแรกเลยคือไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยตั้งแต่หลังทำเสร็จวันแรกค่ะแล้วก็อีกเรื่องที่ประทับใจก็คือแผลสวยมากค่ะแล้วก็ค่อนข้างเป็นทรงที่สวย ในระยะเวลาแค่เดือนหนึ่งเดือนก็คือแบบสามารถใส่เสื้อผ้าได้แล้วสามารถถ่ายรูปได้สวยแล้วแบบเนี้ยค่ะ
ส่วนหนึ่ง หายไวด้วยใช่ไหมครับ
หายไวค่ะ
ส่วนใหญ่ที่เขาให้ที่ Dreamclinicth ก็คือ2สัปดาห์มันจะหายบวมส่วนเขียวช้ำไม่เคยมีที่ Dreamclinicth ไม่เคยมีเพราะว่า เราใส่สายเดนด้วยแล้วก็มีการส่องกล้องมันหยุดเลือดดีอยู่แล้วนะครับหายไวอยู่แล้วนะส่วนใหญ่ก็คือ2สัปดาห์นี่แหละจะใส่รูปจะใส่ถ่ายรูปสวยๆได้แล้วแต่ว่าถ้า1เดือนก็เรียกว่าเต็มที่เนาะ
ค่ะ
ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วนะครับก็เราจะเน้นเรื่องของการมานัดตรวจเนี่ยแหละครับอย่างนี้ก็เป็นการตรวจครั้งที่5แล้วละมั้งเพราะว่าเดือนแรกเนี่ยที่ Dreamclinicth นัดตรวจค่อนข้างถี่
ใช่
ใช่ไหมครับเพราะเพื่อที่จะให้ผลมันเป๊ะดีตลอดนะครับการที่ได้แผลสวยการที่ได้นมนิ่มหรือว่าทรงที่สวยเนี่ยมันต้องขึ้นกับการใส่ใจดูแลครับเพราะว่าในระยะทางที่ผ่านมาใน1เดือนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะแบบมีปัญหาได้ตลอดแหละนะในการเสริมหน้าอกนะครับเพราะหมอก็จะเช็คกันทุก3วัน5วันจนมันปกติได้ดีได้นิ่มแล้วก็ทรงสวยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ได้ยืนยันว่าทรงสวยแน่นอนแผลดีแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยืนยันค่ะสวยแน่นอน